เราจัดสักจุ่มดีกว่า ลุย มา secret ต้องมีปีกข้างบนต้องมีหัวข้างบนเหมือนเป็นผีเสื้อ ตัวที่ได้คือ สวัสดีครับ Hatchty Channel กลับมาแล้วนะครับผม
Hatchty Channel
วันนี้นะครับผมจะพาไปงานคลองถม Art Toys นะครับที่พาราไดซ์พาร์คนะครับผมศรีนครินทร์เนาะก็งานนะครับมีจัดวันที่ 11 และ 12 พฤษภาคมนะครับ แต่ถ้าผมลงคลิปนี้ไปอ่ะผมคิดว่างานน่าจะหมดแล้วเนาะ ก็วันนี้นะครับเราจะมี mission นะครับงบ 1,500 บาทนะครับจะได้ Art Toy ตัวไหนบ้างนะครับและผมเองอ่ะว่าจะตั้ง mission ว่า จะเอา Art Toy ที่เป็นงานนอกกระแสนะ เอาเป็นงานนอกกระแสในงบ 1,500 บาทดีกว่าว่าจะได้ตัวไหนบ้าง แต่มีในใจไหมถามเลยว่าตอนนี้ยังไม่มี แต่อยากรู้ว่า งบ 1,500 บาทได้อะไรบ้างเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันไปเลยดีกว่าไป let's go Paradise Park วู้ นี่จ้า เรามาถึงงานแล้วนะครับสรุปแล้วไม่ได้อยู่ที่ตึกพาราไดซ์พาร์คนะมันอยู่ตึกก่อนถึงพาราไดซ์ก็คือพาราไดซ์เหมือนกันพาราไดซ์เพลสเนี่ยชั้น2ไป แล้วก็ต้องเดินทะลุไป เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงภายในงานแล้วเนาะ บรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้เนาะ ร้านก็คือร้านค้านะครับที่เหมือนค่อยๆมากันแล้วแหละเรามาเย็นด้วยแหละ พอมาเย็นก็เลยทำให้รู้สึกว่าของค่อนข้างที่จะหมดแล้วแล้วเรามาวันอาทิตย์ด้วยวันสุดท้ายของงานแล้วด้วย แต่ผมว่ากิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีอีกนะ ก็เดี๋ยว mission เราเลยดีกว่า งบ 1,500 บาทจะได้ อะไรบ้างปะเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันดีกว่าไปกันเลย
แล้วเบอร์07 พี่
นี่ เรามา
42ชื่อ
เจอซิโมโม่นะครับ
แล้วพี่
เดี๋ยวนะ
จับเบอร์จับเบอร์
42 ของใครอ่ะ
07ไม่ใช่
จับเบอร์จับ
อ๋อของผม
ไม่ 42
เบอร์
07 เบสครับ
ลำดับ เบส
ครับ
เบอร์ละ69 บาทนะครับผมลุ้นซิโมโม่ตัวนี้
095461
ใกล้ถึงเวลาแล้วด้วยไปเดี๋ยว
461
1
เราไปเตรียมตัวกันดีกว่า
9555
เอา51กับ67นะครับผมลองดู
แต่อยู่ตรงนี้
คือตอนนี้ก็จะหักไปกับงบ 1,500 เมื่อกี้เราเสียไปแล้ว120 บาทเพื่อมาจับฉลากลุ้นเลขเบอร์ทองนะเป็นซิโมโม่นะครับร้านตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะเอาอะไรนะเพราะว่า ของก็ค่อนข้างที่จะเป็นราคา resale ทั่วไป เดี๋ยวไปดูก่อนอยากเปิดหลายๆตัวอยากเปิดอะไรงบเยอะๆใน 1,500 นี่แหละโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ของชิ้นที่2ที่คิดว่า จะเอานะครับเป็นลอร่า ตัวนี้ราคาดีๆ ข้างในจะเป็นประมาณนี้เป็นห้อย โอเคเดี๋ยวเราจัดสักจุ่มดีกว่า จุ่มไหนดี อุ้ยอันนี้หนัก อันนี้เบาใช่ ดูซิมีตัวไหนบ้างในนี้ ก็ประมาณนี้ อยากได้หมี่ยังเลยอ่ะ อ๋อ อ่ะด้วยจิตวิทยาเราจะเลือกหนักสุดแล้วกัน อันนี้หนักสุด โอเคเอานี้1กล่องเด้อ นี่ครับงานต่อไป499น้องเฟย่า ครับผมไปลุยกันต่อ แล้วเราก็วนกลับมาตรงเบอร์ทองของเรานะ ซื้อครับซื้อครับ
แล้วมีใครทำไมคนซื้อเบอร์น้อยจังเลย ผมไม่ได้เป็นเจ้าของร้านนะเป็นเจ้าของห้าง ผมมาเป็นสักขีพยานเฉยๆจับเบอร์ เอายัง
น้องต้องเป็นของเราเว้ย51กับ67มา51กับ67ไปเลย
อ๋อได้ตุ๊กตานี้
<laughs> พร้อมลุยพร้อมลุย มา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 
โอ้ทำไมเบอร์มันเยอะจังเลย
51มา51 มา
ขายเบอร์หมด จับแล้วครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวจับแล้วไม่มีเบอร์ทำไง
<laughs> จะได้ไหมจะได้ไหม
ใช่ตัวแรกคืออะไรก็ไม่รู้68
เอ้ยเดียวผมซื้อ67 <laughs> จบ จบ
ใครได้มั้งครับ
อ่า
68บูธไหนได้
โอ้จบแล้วบ๊ายบายตอนนี้กำลังเลือกนะครับระหว่างมิสเตอร์ปากับ งานน้องตัวนี้ซึ่งเป็นงานน้องที่สวยมาก ราคาใกล้เคียงกันดูดิ แต่ว่าด้วยความที่เรามี สายโมเดลไปแล้วเนาะตัวหนึ่งเนาะ ก็เลยว่าจะเลือกมิสเตอร์ปาละกัน เพราะว่ามีความรู้สึกว่าต้องมิสเตอร์ปาแหละแต่เสียดายงานนี้สวยมากเลยอ่ะ แต่ราคาพอๆกันเลยนะ เหลือจะเป็นหมูทอด หมูทอด เลือกลำบากใจด้วยงบที่พอดีนี่อันนี้พอดีงบ ชินจังก็พอดีงบอยู่นะ มาเป็นบ้านเลยเว้ย แต่หนักอึ่งเลยอะ โอเคดูซิว่าจะเลือกอะไรดี อ่ะสรุปจบปีเตอร์ปาป้าแล้วกันเนาะ น่ารักดิ โอเค อ่ะ เราก็มาแกะกันดีกว่าครับเราจัดมา3กล่องนะเสียดายเบอร์ทองเมื่อกี้มากเลยอะแบบเบอร์เดียวอะ แล้วเสียทุนไป120เลยกลายเป็นว่าตัวนี้เกินไปราวๆประมาณ19 บาท19 บาท20 บาทเนาะ ก็เริ่มจากอะไรดีอะ เราไล่ตามลำดับที่เราจับมาดีกว่าเนาะก็เป็นตัว ลอร่าเนาะมา นี่เราก็อยู่ในงานกันเลยนะจ๊ะ ลุ้นอะไรดีอะไม่ลุ้นการ์ดไม่ลุ้นการ์ดไม่เช็คการ์ด เฮ้ยแต่ว่าตัวมันเห็นเลยว่ะ อาตา หมีแพนด้าจ้า เย้
Good.
หุยได้ตัวที่อยากได้ด้วยอยากได้หมีไง ตอนซื้ออยากได้หมีไงได้หมีแพนด้าว่ะ แกะดูงานกันไหม มันเป็นถุงอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะ ก็ตามคอนเซปต์เนาะ เน้นงานนอกกระแสนะรอบนี้แต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นกระแสหรือเปล่านะ โหยแก่เลยเสียดายถุงอะ อ่ะ เฮ้ยได้ตัวที่อยากได้ด้วยเอ้ยดูสิ ก็เป็นห้อยกระเป๋านะเป็น feel ห้อยกระเป๋าอย่างนี้อย่างนั้น โอเคตัวแรกไปดูการ์ดก่อนดีกว่ามาดูการ์ดก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่การ์ดหน้าตาเป็นวาย การ์ดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวที่สองนะจ๊ะ เป็นงานชื่อว่าเฟย่า V2 เป็นงานที่สวยมากจะบอกให้ งานเนี้ยโคตรสวยเลยแต่เดี๋ยวมาแกะกันอ่ะตัวก็มีประมาณนี้ มีหลายตัวมากแล้วก็จะบอกว่าไม่มีตัวไหนอยากได้เป็นพิเศษนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่า จริงๆตัวจริงๆเป็นยังไงเนาะ มาเริ่มกันเลย งบ 1,500 เราวันนี้ก็เกินไปแล้วนะจ๊ะ อ๋อ โหแต่น้ำหนักดีมากเป็นตัวละครที่น้ำหนักดีมากเลยนะ อุ้ยมีพ็อปด้วยแต่ยังไม่ดูพ็อป เฮ้ยอ้าวมีรูเห็นว่ะมีรูเห็นว่าหัวสีชมพูว่ะ หัวสีชมพูกูตัวไหนอ่ะ ไม่เป็นธีมคริสต์มาสนะน่าจะเป็นเซนตาคลอส น่าจะเป็นเซนตาคลอส ตัวที่ได้คือแท้แดอ้าวมาแต่ตัว <laughs> มาแต่หัว เดี๋ยว ตัวกวางเหรอ นี่กวางเรนเดียร์จริงๆด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ นี่คือหัวหลุดเหรอ หัวหลุดหรือถอดได้ ถอดได้แหละ ฐานข้างในก็จะเป็นปล่อง
Good.
อย่างนี้ไปเลย โอเคมา ต่อเนื่องด้วยความรวดเร็วก็คือตัว นี้ จะได้หมีแพนด้าคู่กันแล้วจะได้หมีแพนด้า2ชิ้น มา ตัวที่3นะจ๊ะ คิดดูดิสมัยนี้ Arttoy 3ตัว 1,500 แล้ว อ๋อแต่เมื่อกี้เราไปเสียตรงนู้นจะเปิดทองแล้วนี่หว่า อ่ะดูก่อนมี6ตัวประมาณนี้ มี6ตัวประมาณนี้ตัวที่อยากได้เหรอ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษอีกแต่อะไรก็ได้ secret ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส จะได้มีคลิป <laughs> secret ด้วย ตัวที่ได้อุ้ยมันน่าใจนี่เลยอะ secret ต้องมีปีกข้างบนต้องมีหัวข้างบนเหมือนเป็นผีเสื้อ ตัวที่ได้คือพะแดงอะไรอะสีเหลือง ลูกเจี๊ยบ ได้ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบจริงเฮ้ย secret
จริงเหรอ
secret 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 จริงๆด้วย secret เฮ้ย secret เฮ้ย secret ได้ content เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย
อุ้ยน่ารัก
secret จริงๆด้วย
อุ้ยมีปีกข้างหลัง
อุ้ย เฮ้ยคุณ อุ้ยปีกตอแหลมะ พึ่งน้องพึ่ง secret เธอเลย เฮ้ยนี่ secret เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ย secret ไม่ได้คาดหวังเลยนะ จริงๆไม่ได้คาดหวังนึกว่าได้ลูกเจี๊ยบแต่เอ้าทำไมมีปีกวะ เฮ้ยน่ารักอ่ะได้ secret ด้วย โอเค เพื่อนๆอัปเดตนะ งานที่เนี่ยเขาเหมือนว่าเขาจะ ปรับมีเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะอาทิตย์หน้ายังอยู่อาทิตย์หน้ายังมีอยู่นะเพื่อนๆสนใจมาได้นะวันที่ผมมาคือวันที่12พฤษภา แต่ว่าเขาบอกว่าจะมีต่อเนื่องเรื่อยๆเพราะว่าเขาเปิด test ระบบลองกระแสดูก่อนอ่ะยังไงเพื่อนๆมาได้นะที่พาราไดซ์พาร์คนะ ซีไปตรงแถวข้างๆซีคอนศรีนครินทร์น่ะโซนนั้นเลย เพื่อนๆมาได้มาจริงๆได้ secret เฉยงง อะไรกันครับเนี่ยโอเคงั้นก็แค่นี้บ๊ายบาย นี่จ้าของเด็ดของดังมาแล้วจ้า นี่แถมจะคลิปต่อเนื่องมาเลยนะว่ามันคือน้องลาบูบูมาการองก้านะจ๊ะ เพื่อนละให้ราคาแบ่งปันที่ไม่แบ่งปันจริงๆนะจ๊ะผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าปะเดี๋ยวไปตัดกันเลย ไปผ่ากล่องมาแล้วนะจ๊ะ มาดูกันนะจ๊ะว่า เอาเป็นลุ้นการ์ดหรือลุ้นสีดี แกะลุ้นเลยแล้วกัน จะได้สีอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่เอาตำนานสีฟ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ เพราะว่าเคยมีคลิปแล้วนะไม่เอาตำนานสีฟ้าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ว่าเรา จะได้ตัวไหน โอ้ได้น้องสีฟ้า ได้น้องหน้ากล่องได้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ มันมี6ตัวไหมอ่ะ เฮ้ยได้สีเดิมถ้างั้นจะเป็นซ้ำฟ้า3เลยนะฟ้าตัวที่3นะ จะได้น้องสี จ้า
<laughs>
มันมี6ตัวไหมอ่ะ
อุ้ยน้อง
ตำนาน ตำนานสามฟ้า นี่ไงราคาแบ่งปันนี่ โอ้ย ดวงมันหมานแต่กับสีฟ้าเนาะ โอ้ย ดูสีฟ้าแท้ๆเลยครับแท้ 100% แน่นอนเพื่อนกดไปแต่ล็อตแรกนะ โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิป ช่อง Hatchty Channel ด้วยเด้อบ๊ายบาย